สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะทุกคน บิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยนะคะ กับหุ้นไทยเย็นและฮานอยค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่ ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ไม่มีหุ้นสิงคโปร์ค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่หุ้นไทยเย็นค่ะวันนี้ ไทยเย็นวันนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ สี่และหนึ่งค่ะ สองตัวเจาะค่ะทุกคน ไทยเย็นนะคะ สองตัวเจาะ สี่สองค่ะ สี่ห้า สี่แปด สี่สี่ ต่อไปค่ะทุกคน หนึ่งศูนย์ เห็นไหมคะ หนึ่งสาม หนึ่งหก และสุดท้าย หนึ่งเก้า ค่ะ สามตัวเจาะไทยเย็นวันนี้นะคะทุกคน เจาะกันไปเลยค่ะ สอง สี่แปด สามศูนย์สี่ค่ะ หนึ่ง หกเก้า หนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะทุกคน มาต่อกันเลยค่ะทุกคนที่หุ้นฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ แปดและสองค่ะ สองตัวเจาะค่ะฮานอย แปดหกค่ะ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดห้าค่ะ ต่อไปค่ะ สองเจ็ด สองศูนย์ สองสาม และสองหก สามตัวเจาะฮานอยค่ะทุกคน ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ค่ะ ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่างค่ะ แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์กันมาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมงนะคะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน